ข้อ 24 นะครับ ถ้า f(x) เท่ากับลบ x กำลัง2บวก x บวก2แล้ว ข้อสรุปในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ไม่ได้ง่ายเหมือนข้อเมื่อกี้เลยทีนี้ มันเป็นฟังก์ชันกำลังสองอีกแล้วครับฟังก์ชันกำลังสองก็ให้กราฟเป็นรูปพาราโบลา เหมือนกับข้อ 22 นะครับเราก็เอาความรู้เรื่องพาราโบลามาช่วยซิ เขียนกราฟสิ หาจุดตัดแกนสิครับหาจุดตัดแกนก่อนอ่ะ หาจุดตัดแกน x ให้อะไรครับ ให้ y เป็น0เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นลบ x กำลัง2บวก x บวก2มีค่าเท่ากับ0เอาลบ1คูณตลอดครับจากลบเปลี่ยนเป็นบวกเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2มีค่าเท่ากับ0แล้วก็แยกตัวประกอบครับนะกระบวนการแบบเดิมถ้าเป็นฟังก์ชันกำลังสองก็ให้เป็น0หาจุดตัดแกนแทนค่า y ด้วย0แล้วก็แก้สมการได้2กับ1เครื่องหมายครับ ลบ2กับบวก1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x มีค่าเท่ากับ2กับลบ1ก็แสดงว่าจุดตัดแกนอยู่ที่จุด0จุดตัดเป็น2 0กับลบ1 0เอาไปเขียนกราฟ จุดตัดแกนอยู่ตรงนี้ครับลบ1กับ2เป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำครับ เป็นพาราโบลาคว่ำเพราะค่า a เป็นไงครับ น้อยกว่า0เป็นลบนะครับเป็นพาราโบลาคว่ำหาแกนสมมาตรก่อนจากลบ1ไปถึง2ห่างกันกี่หน่วย นับแบบไหนวะ กี่หน่วย ห่างกันกี่ช่องเนี่ย3ช่องครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งของ3คือ 1.5 ก็แสดงว่า1ช่องแล้วก็อีกครึ่งช่องใช่ไหม ตรงนี้ครับแกนสมมาตรอยู่นี่ ครึ่งช่องระหว่าง0กับ1คือเท่าไหร่ครับ1ส่วน2หรือ 0.5 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น x เท่ากับ1ส่วน2เป็นพาราโบลาอะไรครับ พาราโบลาคว่ำคว่ำก็ต้องผ่านจุดนี้ไปตัดแกนแล้วก็ลงฟื้บแบบนี้นี่คือจุดอะไรครับตรงนี้ จุดสูงสุด เป็นจุดสูงสุด ใช่ไหมครับเป็นจุดสูงสุดทีนี้ ก็สังเกตเหมือนเดิมเขาพูดเรื่องจุดสูงสุดจุดต่ำสุด มีจุดสูงสุดก็แสดงว่าค่ามีค่าสูงสุดเพราะฉะนั้นข้อไหนตัดทิ้ง เอาดูทีละข้อครับ ดูทีละข้อ fx มากกว่าหรือเท่ากับ0เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า2ใช่ไหม มันเป็นบวก ใช่ไหมครับมากกว่าหรือเท่ากับ0เป็นบวกเมื่อค่า x อยู่ระหว่าง1กับลบ2ลบ1กับ2ใช่ไหม ใช่ไหมครับนี่บวกอยู่ข้างบนถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อ1ถูกเฮ้ยข้อสรุปใดถูกต้องตอบข้อ 1ครับจบ ครับเราไปดูข้ออื่นเพื่อดูว่าเช็คว่าเราทำถูกจริงหรือเปล่าอ่ะข้อ2จุดวกกลับของกราฟของฟังก์ชัน f อยู่ในจตุภาคที่2จุดวกกลับอยู่ไหน จุดวกกลับก็คือจุดสูงสุดตรงนี้ครับจุดวกกลับอยู่ในจตุภาคที่1ครับนี่ควอดแรนต์ที่1 2อยู่นี่3อยู่นี่4อยู่นี่ครับเพราะฉะนั้นมันบอกว่าอยู่ในจตุภาคที่2จึงผิด มีค่าสูงสุดใช่ไหม มีค่าต่ำสุดหรือเปล่าไม่มีเพราะฉะนั้นข้อ4ก็ผิดค่าสูงสุดมีค่าเท่ากับ2จริงไหมเอา x เท่ากับเศษ1ส่วน2ไปแทน นะครับแทน x ด้วยเศษ1ส่วน2ค่ามันจะออกมาไม่ใช่2อันนี้ให้ลองไปหาเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3ก็จะ ผิดก็เลยข้อ1ถูกต้อง